ช่วงนี้นะครับกับเรื่องของมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังและนาปีนะฮะปีการผลิต 2568 และ 69 เพื่อบรรเทาผลกระทบจากราคาข้าวตกต่ำเรื่องของตลาดโลกนะครับคุณผู้ฟังครับซึ่งนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในท่านก็เปิดเผยเรื่องของสถานการณ์ข้าวโลกและข้าวไทยว่าปีนี้คาดว่าราคาข้าวโลกเนี่ย ปีการผลิต 2568 และ 69 จะถูกกดดันจากสต็อกข้าวอินเดียที่เพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดกัน บอกว่า มาตรการภาพรวมของสถานการณ์ตลาดข้าวโลกยังไม่ฟื้นตัวเท่าที่ควรตอนนี้เนื่องจากว่าเศรษฐกิจโลกได้ชะลอตัวส่งผลให้ราคาข้าวในปีนี้ลดลงอย่างมากเลยภาระหนี้สินของชาวนาที่เพิ่มขึ้นจากต้นทุนการผลิตสูงแต่ว่าราคาขายข้าวกลับตกต่ำลงเพราะฉะนั้นก็เลยส่งผลให้รัฐบาลจำเป็นต้องหามาตรการมาช่วยเหลือนะครับโดยคณะกรรมการนโยบาย ของข้าวเนี่ยนะครับมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ปีการผลิต ของปี 68 และ 69 ครั้งแรกและครั้งเดียวช่วยบรรเทาผลกระทบจากราคาข้าวตกต่ำจากภาวะตลาดโลก ไร่หนึ่งก็ 1,000 บาทนะครับวงเงินสูงสุดไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนจ่ายตรงเข้าบัญชีเกษตรกรครอบคลุมเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังประมาณ 850,000 ครัวเรือนจะช่วยเหลือเป็นการเฉพาะนะครับนาปรังปี 68 เท่านั้นโดยกรมการข้าวและธนาคารธกส.เนี่ยครับคุณผู้ฟังครับก็ ดำเนินการในการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไปนะครับอธิบดีกรมการค้าภายในก็ย้ำว่าส่วนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต 2568 ถึง 69 เนี่ยจะมีการช่วยเหลือเช่นกันนะครับในอัตรา ก็ ไร่ละ 1,000 บาทเหมือนกันนะฮะ10 ไร่ต่อครัวเรือนจ่ายตรงเข้าบัญชีเกษตรกรครอบคลุมเกษตรกรเนี่ยผู้ปลูกข้าวนาปี 4.6 ล้านครัวเรือนได้นะครับ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์ก็กำชับให้กรมการค้าต่างประเทศประสานทูตพาณิชย์เร่งติดต่อกับทางการจีนเพื่อผลักดันการส่งออกข้าวตามโควต้าที่เหลืออีกประมาณ อีกหลายตันเนาะ
280,000 ตัน
280,000 ตันคุณผู้ฟังครับ
แล้วก็จะมีการเจาะตลาด
มีการเจาะตลาดด้วย
อืม ค่ะ